บรรยากาศบ้านเราก็ประมาณนี้นะคะ เช้าๆค่ะ มาไหว้พระขอพรกันก่อนนะจ๊ะ ที่นี่คือสามเหลี่ยมทองคำจ้า สามเหลี่ยมทองคำเป็นเมืองเศรษฐกิจค่ะ เช้าๆบรรยากาศหน้าริมโขงของเรานะคะ ที่นี่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ บ้านเราติดน้ำโขงนะคะ เช้าๆก็จะมีเรือสินค้าค่ะ ถามว่าอากาศดีไหมคะ ช่วงนี้ก็ฝุ่น พี เอ็ม เยอะหน่อยค่ะ แต่อากาศก็ยังดีอยู่นะคะ ตอนเช้าๆค่ะ มาชมพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาว หมอกควันนิดหน่อย แต่พอกลางวันมาก็มีความร้อนนะคะ เรามาชมพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ พอบ่ายๆเราก็พากันมาเที่ยวน้ำตกภูแกงค่ะ น้ำตกภูแกงตั้งอยู่อุทยานดอยหลวงนะคะ ตรงนี้จะมีที่นอนดูดาวด้วยค่ะ กางเต็นท์นอนดูดาวได้นะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆน้ำตกค่ะ น้ำตกภูแกงจะมีทั้งหมดอยู่เก้าชั้นนะคะ แต่ว่าพวกเราเดินไม่ถึงชั้นที่เก้าค่ะ พวกเราไปได้แค่ชั้นเดียวค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะคะ พอดีคนนำทีมของเราจำไม่ได้ค่ะ ว่าจะต้องขึ้นไปทางไหนก่อน ก็เลยแวะถามนักท่องเที่ยวก่อนนะคะ นักท่องเที่ยวพวกพี่ๆเขามาจากชั้นเก้าค่ะ น้ำตกที่นี่มีทั้งหมดอยู่เก้าชั้นนะคะ ก็เลยไปแวะถามเขาก่อนค่ะว่าไปทางไหน เขาบอกว่า อ่า เดินไปชั้นหนึ่งเลยค่ะ ชั้นหนึ่งแบบสบายๆเล่นได้แบบชิลๆค่ะ เดินก็ไม่เหนื่อยนะคะ ไม่ไกลค่ะ แต่ถ้าคนแข็งแรงเขาก็จะเดินไปถึงเก้าชั้นเลยค่ะ น้ำตกที่นี่สวยมากค่ะ เป็นน้ำมาจากภูเขาธรรมชาติเลยนะคะ อ่า ตรงนี้สามารถลงเล่นได้นะคะ จะนั่งแช่นอนแช่ก็ได้ค่ะ แต่บังเอิญวันนี้เราไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยน เราก็เลยไม่ได้พากันลงเล่นน้ำนะคะ เราก็พากันมาเช็คอิน แล้วก็มาสูดอากาศ เสร็จแล้วก็พากันกลับค่ะ ขอบคุณภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ